อันนี้ตัวเก่า อันนี้ตัวใหม่กับชามจะบิน อร่อยจนชามบินดีให้สิบ หน้าตาได้ รสชาติดีไม่ต้องปรุงร้านนี้ ดี อร่อยเลยกระเทยบอก เดี๋ยวจะให้ดูโซลา สมัยก่อนที่เคยรีวิวคือเบอร์ ยี่สิบ แต่ตอนนี้มีเบอร์ สามสิบสำหรับคนผิวสี ผิวสีคือผิวสองสีอะดูมันแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวดูเริ่มจากเบอร์ ยี่สิบ ก่อน มันเลิศตรงที่ไหนรู้ป่ะ มันเป็นคุชชั่นเนื้อ matte หมายความว่าไม่ต้องลงแป้งก็ได้ มันจะไม่มันแล้วก็ไม่อุดตัน กันแดด กันริ้วรอยปกปิดหมด อ่ะเดี๋ยวดู มึงไม่ต้องกลัวรอยเลย มันจะเป็น feel แบบว่าปรับสภาพผิวไปด้วยอ่ะ อันนี้สำหรับคนผิวขาวเหลืองเนี่ย มึงไม่วอกไม่ลอยนะ tap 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 ไปเรื่อยเนี่ยไม่ต้องลงแป้งเลยเพราะไม่มีความมันเลย เดี๋ยวลองตัวใหม่เบอร์ สามสิบ นี่ตัวใหม่จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้ตัวเก่า อันนี้ตัวใหม่ นี่เดี๋ยวให้ลองดูเนื้อนี่นี่เบอร์ สามสิบจ้ะนี่มันก็จะมีความเข้มกว่า นี่เห็นไหม พอมันเป็นคุชชั่นมึงไม่ต้องกลัวเรื่องหยา เพราะว่าโซลาเขาการันตีเรื่องไม่ลอกไม่วอก ไม่ลอย กันน้ำกันแดดกันเหงื่อทุกอย่างนี่ แล้วใช้ง่ายเพราะมีแบบซองมาเลยนี่เห็นไหมอันนี้คือตัวใหม่สั่งกับไลน์แอดบริษัท ตัวเก่าก็ซื้อได้ที่เซเว่นกับบิวตี้ช็อปทุกสาขา
Sola.